แม่บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยเวลาฉี่ให้เปิดฝาชักโครกด้วย
ภรรยาผมเป็นคนขี้บ่นมาก
ผมลืมครับ
แล้วก็ฉี่เรี่ยราดไปหมดเนี่ยลำบากแม่ต้องมาขัดให้อีก ทำงานก็ว่าเหนื่อยแล้วยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกว่างๆเนี่ยก็ช่วยกันทำบ้างสิ
นี่คุณพอได้แล้วลูกยังเด็กอยู่นะเดี๋ยวลูกก็เก็บไปคิดมากหรอก
ทำไมพูดนิดพูดหน่อยไม่ได้เลยงั้นคุณก็ดูแลลูกเองเลยแล้วกันนะ นิสัยแย่ๆแบบนี้ไม่รู้ไปได้จากใครมาพ่อมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็มีประชุมผู้ปกครองด้วยฉันไม่ได้ไปนะฉันมีทำโอทีคุณไปด้วยล่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้องบัตเทอร์ใช่ไหมคะวันนี้มีประชุมผู้ปกครองแต่ไม่เห็นมีใครมาหาน้องเลยอะค่ะ
ฮะ ขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ปาเธอร์มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยประชุมผู้ปกครองไม่ใช่เหรอ
ประชุมเสร็จตั้งนานแล้ว แม่ยังใช่แม่ของผมอยู่ไหมเนี่ย ทำไมประชุมผู้ปกครองก็ไม่มา
แล้วเสื้อเนี่ยแม่บอกกี่ครั้งแล้วให้เอายัดใส่ในกางเกงทำไมพาเธอถึงแต่งตัวไม่เรียบร้อยแบบนี้เนี่ย
ตัวเองทำผิดแล้วก็ยังมาบ่นผมอีก
โอเคโอเคงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าวันนี้บัตเทอร์อยากกินอะไรเหรอ
อยากกิน KFC ครับ
ไฟ ไหนบอกว่าวันนี้เนี่ยจะมาประชุมผู้ปกครองแทนฉันไงตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย มาตอนนี้มันจะทันอะไรเขาประชุมเสร็จไปตั้งนานแล้วช่างมันเถอะเย็นนี้กลับมาเนี่ยก็ซื้อ KFC กลับมาให้ลูกด้วยลูกอยากกิน กลับมาแล้วเหรอ แล้วไหน KFC ที่บอกให้ซื้อเข้ามา
เฮ้ยผมลืมไปเลยอะเดี๋ยวผมรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ต้องไปละ เรื่องแค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ นี่บัตเทอร์เขี่ยข้าวเล่นทำไมเนี่ย
ผมไม่อยากกินผมอยากกิน KFC
KFC อ่ะไม่มีหรอกรีบๆกินข้าวเลยไป
ผมไม่อยากกิน
ได้ไม่กินก็ไม่ต้องกินเอามานี่เลย
นี่คุณ ลูกแค่อยากกิน KFC เองอะจะไปดุลูกทำไม
ฉันบอกให้คุณซื้อเข้ามาแล้วทำไมคุณถึงไม่ซื้อเข้ามาล่ะ
ก็เมื่อกี้ผมจะออกไปซื้อนี่ไงแต่คุณก็ไม่ให้ผมไปอ่ะ
คุณกลับมากี่โมงแล้วถ้าคุณออกไปซื้อตอนนี้เนี่ยกลับมาอีกทีนึงก็ดึกแล้วทำไมไม่รู้จักซื้อมาตั้งแต่แรกเวลาฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยทำไมคุณไม่ใส่ใจที่จะฟังบ้างล่ะ
ทำไมผมจะไม่ฟัง นี่ผมงงมากเลยเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้คุณขี้หงุดหงิดจังเลยอ่ะนี่หน่อยๆก็ใส่อารมณ์แล้วอ่ะ
ตอนเช้าฉันออกไปทำงานพอเลิกงานกลับมาบ้านเนี่ยฉันก็ต้องดูแลลูกทำงานบ้านอีกคุณจะไม่ให้ฉันหงุดหงิดได้ยังไง แล้วดูคุณสิเลิกงานกลับมาบ้านเนี่ยคุณทำอะไรเอาแต่ขึ้นไปนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนห้องคุณไม่ทำอะไรเลยสักอย่างก่อนที่จะมีลูกเนี่ยคุณพูดอะไรกับฉันไว้บ้างเนี่ยคุณลืมไปแล้วเหรอ คุณว่าเราสองคนเนี่ยจะดูแลลูกกันไหวไหม
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ไหวแน่นอน คุณมีผมอยู่ทั้งคนน่ะ ผมจะช่วยคุณดูแลลูกเอง
ตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ย คุณเคยช่วยฉันเลี้ยงดูลูกไหม ไม่เคยเลย ที่รัก คุณช่วยไปดูลูกหน่อยสิ ลูกร้องใหญ่เลยอะวันนี้ฉันไม่ไหวเนี่ย ฉันเพลียมากเลยอะ
พรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานตั้งแต่เช้าอ่ะ ผมก็ต้องพักผ่อนอีกแล้วนะ ผมเพิ่งเข้าใจว่าที่เขาชอบใส่อารมณ์ เป็นเพราะผมที่อยู่บ้านเฉยๆ แต่ไม่ช่วยทำอะไรเลย
ฮัลโหล อะไรอีกอะ
นี่คุณ วันนี้ผมมารับลูกแล้วนะ เราสองคนว่าจะไปตลาดอ่ะ เย็นนี้ผมจะทำอาหาร คุณอยากกินอะไรไหม
อืม อะไรก็ได้อะ
โอเคครับ ไปลูก
แม่ครับ พ่อซื้อมาให้
ที่รัก กลับมาแล้วเหรอ รีบมากินข้าวเร็ว พอเธอเป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรนะลูก
พ่อครับทำไมวันนี้แม่ไม่ด่าผมเลย
วันนี้แม่เขาอารมณ์ดีนะ เพราะเราทำตัวน่ารักกับแม่ไงครับ แม่เลยน่ารักกับเรา แต่บัตเทอร์ทำผิด บัตเทอร์ต้องทำยังไงครับ
ขอโทษครับแม่
เป็นไงบัตเทอร์ กับข้าวฝีมือพ่ออร่อยไหม
สู้ของแม่ไม่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวพ่อต้องไปฝึกกับแม่บ่อยๆละ จะได้ทำให้ลูกกินตอนแม่เลิกงานดึก
ก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่อร่อยอีก สั่ง KFC ให้ผมกินเลยนะ
ตามกฎหมายอยู่กินกันได้3 เดือนก็สามารถหย่ากันได้แล้ว เซ็นให้หนูเดี๋ยวนี้
แต่งงานกันมาตั้งหลายปีอ่ะพี่ไม่คิดเลยนะว่าหนูจะมีแต่ความคิดเรื่องหย่าหย่าหย่าพวกเนี้ย
ก็ถ้าพี่ไม่หย่าให้หนูหนูจะฟ้องพี่หมดตัวเลยคอยดู
ก็อย่างที่เขาว่านะผู้หญิงอายุ30มักจะเหมือนหมาป่าพอ40มักจะกลายเป็นเสือหนูก็เห็นแก่ตัวเลยรู้ป่ะ
นี่แกพูดอะไรของแกอะบอส
ผมพูดไม่ถูกตรงไหนพี่ ผมไม่เคยเห็นคู่ไหนที่เป็นผัวเมียกันแล้วอยากหย่าก็หย่าทันทีแบบนี้หรอก
ทำไมผู้หญิงต้องมีเซ็กหลังจากแต่งงานกันแล้ว กลับมาแล้วเหรอคะ
ตกใจหมดใส่ชุดอะไรเนี่ย
ชุดนอนใหม่หนูเองอะสวยไหม
พี่แต่งงานกับหนูมาตั้งหลายปีพี่เห็นทุกซอกทุกมุมของหนูแล้วใส่แบบนี้มันน่ารังเกียจ
พี่แต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ไปทำงานก่อน กับข้าวเตรียมมายัง
อยู่ในครัวค่ะ เดี๋ยวหนูแต่งตัวแล้วรีบตามไป
พูดอะไรเยอะแยะ อะไรเนี่ย มีแต่เมนูเดิมๆกินแบบนี้ทุกวันก็เบื่อปะวะ ไม่ดมไม่แดกแล้ว
เพราะว่าไม่มีเซ็กส์ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็เลยเริ่มขัดแย้งกัน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเว้ย
พี่บอส อย่าไปนอนข้างนอกเลยนะหนูกลัวว่าถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมากลางดึกแล้วหนูจะรับมือไม่ไหวอะ
พี่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอพรุ่งนี้ต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนี่ไง
อารมณ์ของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงไม่มีวันจางหายไปงั้นเดี๋ยวหนูรีบกล่อมลูกให้หลับแล้วพี่ค่อยกลับมานอนก็ได้นะ เป็นผัวเมียกันน่ะแยกห้องนอนมันไม่ดีหรอกความสัมพันธ์มันจะจืดจางนะพี่บอส
แยกห้องนอนไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของผัวเมียแล้วนะรีบกล่อมลูกนอนได้แล้วหนวกหูอะ
เวลาที่พี่บอสเบื่อฉัน เขาก็จะเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงคนอื่น เพราะไม่มีเซ็ก เราเปลี่ยนจากสามีภรรยา เป็นแค่เพื่อนร่วมห้องนอนที่ไม่มีอารมณ์
ที่รักเลือกชุดให้หนูหน่อยสิ หนูใส่ชุดอะไรดี
พี่บอสไม่เคยเป็นห่วงฉันเลย
ไอ้บอส แกไปไหนมาเนี่ยทำไมเพิ่งกลับ ปล่อยให้ลูกกับเมียแกรอเนี่ย
ทำโอทีมาเดี๋ยวไปนอนก่อนนะมีอะไรก็คุยกันตามสบาย
เดี๋ยว แกไม่คิดจะคุยกับหยกมันหน่อยเหรอ ผัวเมียกันแยกห้องกันนอนนานๆเนี่ย มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์จางลงได้นะ และแกจะใช้ชีวิตครอบครัวต่อกันไปยังไง
ไม่ต้องมาสอนผมหรอกหาผัวให้ได้ก่อนพี่อะ
ไอ้บอส โอ้ยไอ้ หยก เดี๋ยว พี่ไปคุยกับมันให้แล้วกัน หยกใจเย็นๆ ให้เวลามันหน่อยแล้วกันนะ
พี่บอส
นอนกันเถอะ
พี่บอกว่า พี่อยากมีลูกสาวไม่ใช่หรอ งั้นทำลูกสาวกันไหม เขาไม่ได้รักฉัน
หย่าได้ก็ดี หยกมันควรหย่ากับแกตั้งนานละ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
แกคิดว่าหยกมันอยากให้แกมีอะไรกับมันโดยที่แกไม่เต็มใจงั้นเหรอ
ไม่เต็มใจยังไง
ชีวิตหลังแต่งงานแล้วไม่มีอะไรกัน มันอยู่ด้วยกันได้ไม่นานหรอกนะ แต่แกรู้อะไรไหมบอส ว่าสิ่งที่เจ็บปวดมากกว่าการที่ไม่มีอะไรกันมันคือการนอกใจต่างหาก
พี่แอน ผมก็ไม่ได้ทำเรื่องร้ายแรงเหมือนที่พี่พูดปะผมกับหยกแต่งงานตั้งหลายปีผมไม่เคยทำหยกเสียใจเลยสักครั้ง
แกแน่ใจเหรอว่าแกไม่ได้ทำ หรือแกไม่กล้ายอมรับกันแน่
ไหนบอกจะพาหนูไปกินข้าวไงคะ
ไม่มีอะไรอร่อยเท่าหนูหรอกนะ
พี่บอส หนูไม่เคยคาดหวังการมีอะไรกันกับพี่นะ แต่ทุกครั้งที่มีพี่ไม่เคยมีอารมณ์ร่วมกันกับหนู กำลังใจพี่ก็ไม่เคยให้หนู แล้วที่สำคัญ พี่ไม่เคยรักหนูเลยด้วยซ้ำ การแต่งงานที่ไม่มีอะไรกันหนูยอมรับได้นะ แต่สิ่งที่หนูยอมรับไม่ได้เลยคือพี่ไม่เคยรักหนู
บอส หยกมันพูดถูกนะ ชีวิตคู่ ชีวิตหลังแต่งงาน มันคือการใส่ใจกันให้มาก และพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ผลลัพธ์หลังแต่งงานกันแล้วไม่มีอะไรกันอ่ะ มันมีอยู่แค่สองแบบ ถ้าไม่หย่ากัน สุดท้ายก็มีคนอื่น พี่ว่าถ้าแกไม่รีบไปคุยกับหยกตอนเนี้ย ไม่นานบ้านแกได้แตกจริงๆแน่
พี่ ขนาดแตะเนื้อต้องตัวผมยังไม่อยากทำเลย ตอนจะทำลูกคนที่สองอ่ะ ผมทำได้แป๊บเดียวผมก็หมดอารมณ์แล้ว ผมฝืนหลายครั้งแล้วพี่ ใครมันจะทนไหววะกำลังมีอะไรกันก็มองไปเห็นรอยแตกที่ท้อง โอ้โห เห็นแล้วจะอ้วก โอ้ย
ไอ้
เออ